มามามาลงมาเลยลงมาเลย
แมวคนมาเต้นนี้เดี๋ยวเราตาย ไนตี้เรามาก่อนดิ
ไอ้ไอ้แม็กมึงดันรถมันดันรถ
นายเลขอะไรนายก็ขึ้นมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคน
ไอ้มึงอยู่ด้วยเดี๋ยวโดดลงมาไอ้ผม
เอาเอา
หัวมันอยู่บนหัว
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยรถไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยรถกูพัง ดันใหม่ดิมาดันใหม่เลย
ดอรถดอรถเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดอรถดอรถ
เฮ้ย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  ทำอะไรวะ อ้าวอ้าว ใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ของเล่นเลย
มันจะไปไหนสัตว์
นานรถนาน ตำนะไอ้ย่อไอ้ย่อก็โหดเกิน
ไปไหนสัตว์ไปไหน
เฮ้ยมึงโหดเกินไปไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวอ้าว ใครแตกอ่ะ เก็บเก็บของเลยเก็บ เฮ้ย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  เอาแม่ง ขังได้ด้วยเหรอ
จะไปไหนสัตว์จะไปไหนกูไม่ไปเหี้ยกูบ้าเลยนะกูเหงา เหี้ยกูไปไหน
มา หนา
เหี้ยกูเหงา ไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรรถวะ เฮ้ยเอาลงดิเอารถลงดิ
เหี้ยกูเข่าไม่ไหว ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ทำอะไรไอ้เหี้ย
เอารถลงเถอะ
ไอ้เหี้ยถนนดีๆมีไม่ขับไอ้สัตว์ไม่ขับมันต้นไม้ได้ไงเดี๋ยวไอ้เหี้ย
อ้าว มึงอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นอย่างนั้นนะไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
เจาะให้มันแตกกันเลย
กูออก กูออกไม่ได้เนี่ยมึงทำไม กูออกไม่ได้
อยู่กันแล้วมึงอ่ะไอ้เหี้ย อยู่ ไอ้
ยา ยา พูดอะ เด็ดมากเด็ดของมันเด็ดอันนึง
เฮ้ยกูโดนกูโดนช่วยด้วยไอ้เหี้ย มันตายมันตายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเกือบตายสัตว์ยังหายไอ้เหี้ย
มาแล้ว
ยาเลย
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว